สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับออกมาตามหากวางกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ครับผมจะได้กวางตัวใหญ่ๆงามๆกลับไปเล่นที่บ้านกันนะครับโอเคครับพร้อมแล้วเรามาลุ้นพร้อมกันครับ อื้อหือ ตัวนี้ดินเดียวๆ ตัวใหญ่แต่ว่าเขาสั้นนะ โอ้ เออ กี้มันเหมือนจะหล่นหลาย ตัวอยู่นะอ๋อกวางกี้ครับ ปุ่นกวางกี้ เอ้าหล่นหล่นยังไงวะ อันนี้ตัวเก่าครับปล่อยมันเหมือนเดิม เป็นแม่กวางแม่ครับนี่ มาเขย่าดูให้มันรอบครับ ชุบ ชุบ ใหญ่ตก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 ของแท้ กวางแม่ครับ ชุบชุบ ปัดทอ ชุบ โม กี่ตัวนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้า กวางแม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ยังหมดเจอกวางใหญ่เตือเดี๋ยว รอดูต้นต่อไปครับ ชุบ กวางกี้ เอ้าตก กี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ กี้ โอ้กวางกี้นักใบ เอ้า ตกมายังเป็นกวางน้อยอยู่เหมือนเดิม กวางกี้ กวาง กวางแม่ หุ้ยตัวนี้มันจะส่งน้อยมา มาสักหน่อย มันก็แบบปลาล่ำ ปล่อย กี้ ปล่อยไว้นี่สองตัวละ ครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับต้นสุดท้ายนี่นะครับ ต้นต้นที่สาม ต้นนี้ แต่ก่อนเคยได้กวางตัวใหญ่นะครับมาดูมาดูวันนี้นะครับจะได้เหรอ โอเคครับพื้นที่อาจจะรกหน่อยนี่นะต้นนี้ต้องพอดีๆนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มเขย่ากัน ดูนะครับ อืมอืมอืม ตกมาหลายตัวเลย ตัวนี้เป็น บัดปลาล่ำครับ เมื่อกี้หันมันแวบๆตัวใหญ่ๆนะ สาม สามตัว เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ สามตัวนี่บัดตัวเฮือนะ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เขาก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันไม่ชอบอยู่หนิมกองปลา กวางทรงจนครับ โอ๊ย โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูตอน ท้ายคลิปนะครับ มันอยู่บนนิ่งเตือ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกวางกันที่ นี่นะครับ สวนนี่นะครับ มาดูกันว่าสวนนี้จะมีกวางใหญ่เฮอ เฮาเก็บไป เล่นก่อนนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วเรามาหาพร้อมๆกันเลยครับ เย้ย ดูจากรอยเท้าแล้ว เหมือนมีคนขึ้นมาแล้วว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวลองหาดูครับ ตอนนี้มันแดด มา นี่นะครับ ตอนนี้มีกวางกี้อยู่ในตัวหนึ่ง กำลังกินลำไยอยู่บนนี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเขย่า เขย่าดูนะครับ เผื่อมี กวางที่มันซ่อนอยู่ ใต้ใบ อันอย่างปลาปลาเหลือ ลำไยทั้งนั้น อือหือ นี่กวางกี้หนึ่งตัว ตัวนี้แหมตัวหนึ่ง ตัวนี้ ยังน้อยอยู่ โอ๊ย ปุ้นเป็นกวาง น่าจะกวางกี้ นี่เหรอ อันนี้คือ กวางกี้ อันนั่นเป็น กวางกี้ ดูใบไม้ขยับก่อน อันนี้ใบไม้ขยับนี่คือ กวางแม่ บ่มีกวางใหญ่ครับ เช็ดตกมานี่ เอาหล่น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  กวางแม่ กิ นี่ก็กิ นี่ก็ กี้ ล้นมานี่ก็ ล้นมาแหมล้นมาแหม นี่กวางแม่ กี้ นี่ก็ ส่งมาหน่อย ยังบ่ถูกตา โอ้ ล้นมาแหมอยู่ กี้ นี่ก็ล้นมาแหมเอ้า ล้นมาติ๊กติ๊กว่ะ นี่เป็นร้อยเหมือนกันนี่ ตัวนี้กวาง โอ้ยกี้อยู่หนึ่งแสน กวางกี้ เนี่ยอย่างกันนะ ลำไยลำไยลำนี้ลำไย โอเคน่าจะบ่มีแล้ว เดี๋ยวผมจะลองไปหาต้นอื่นครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ สวนลำไยที่ผมหามาครับกึ่งหนึ่งครับ มีกวางแค่สองต้นแต่อันนะ มันยังเหลือบริเวณนี้แหม กึ่งหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวโอ้ จะ พยายามหาไปเรื่อยๆครับ เผื่อกวางใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผม ได้กวางตัวงามมาจากต้นนี้นะครับ มันกำลังกินอันนั้นอยู่บนนั่น นั่นเหลือกวางกี้กับกวางแม่อยู่หันผมก็เลยเอาไม้ เขี่ยมันลงมาครับ เป็นแมงกวางตัวนี่ครับอือหือ งามอยู่นะครับตัวนี้ดูหน้ายาวดิเขายาว นี่นะครับแฉก แฉก แฉกก่อนนี่ครับใช้ได้อยู่ แมงกวาง นี่ครับสีข้าง นี่เดี๋ยวผมจะลองเขย่า ต้นนะครับเมื่อกี้ผมเอาไม้ซี่เอา ลองเขย่าดูอ่ะเผื่อมัน แอบซ่อนอยู่ปื้นใบไม้ ไม้ฮันซี่นะครับเมื่อกี้ มันต้นมันไถต่ำ โอ้ยกวางกี้กวางแม่ นั่นกวางกี้ โอเคน่าจะบ่มีแล้ว ก็ได้ตัวนี้มานะครับโอ้โห ถูกใจมากตัวนี้ชอบครับ เขายาวดิ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกวางที่ได้ ในวันนี้กันนะครับ ก็ สวนนี้ได้กวางตัวนี้ก็น่าจะ พอก่อน เดี๋ยววันพุธกลับมาหาใหม่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกวางครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกวางที่ได้ในวันนี้ครับสองตัวครับตัวที่ชอบนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับตัวแรกครับที่ได้จากต้นลำไยเหมือนกัน ได้จากต้นลำไยถึงสองเลยตัวนี้มัน นี่ครับเขามันไข่ เหินขึ้นบนนะครับนี่ตัวนี้ แมงไฟนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ก็ ก็หมอใหญ่ปลาล่ำนะครับ หัวเหมาะครับประมาณสองสองสี่นะกวางปลานะ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ตัวที่เอาไม้สอยมานะครับ มันตื่นเต้นครับไม่ได้ทายไว้เขาว่าหันกวางงามเรา ชอบจี้ตลอดเลย นี่ ตัวนี้เขายาวนะครับ ดู ดูแชร์ครับ เขา เลี้ยวยาว หน้ายาว สี สีข้าง ตัวนี้แมงกวางแดง ตัวนี้ทรงทรงงามครับชอบตัวดำนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปตามหากวางในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเราจะไปหากวางกันที่ไหนแหมก็ติดตามได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปไปสู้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 